ค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูใน ชั่วโมง conversation นะคะของเราชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เหมือนเดิมนะคะลูกนะในวันนี้นะคะคุณครูจะ เฉลยแนวแบบทดสอบให้เด็กๆนะคะลูกนะเด็กๆเตรียมเอกสารขึ้นมาเลยนะคะแนวแบบทดสอบนะคะลูกแล้วก็ เอกสารเล่มนี้นะคะเอกสารประกอบวิชาสนทนาภาษาอังกฤษนะคะลูกเล่มนี้เด็กๆหยิบขึ้นมาเลยนะคะ ดูประกอบไปก็ได้นะคะลูกเนาะวันนี้คุณครูจะเฉลยแนวแบบทดสอบให้นะคะ20ข้อนะแล้วก็ฝากเด็กๆนะคะลูก เอกสารประกอบวิชาสนทนาภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆไม่ต้องนำมาส่งคุณครูนะคะลูกเก็บเอาไว้ดูนะคะประกอบ การสอบนะปลายภาคของเรานะคะลูกนะเก็บเอาไว้ดูเนาะสอบปลายภาคนะคะเพราะเราไม่มีหนังสือเนาะเรามีเอกสารเล่มนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะ คุณครูจะ เฉลยนะทบทวนนะคะตรงท้าย เอกสารนะคะท้ายเอกสารเล่มนี้นะคะลูกอีกครั้งหนึ่งให้เด็กๆอีกครั้งหนึ่งที่มี50ข้อด้านหลังนะคะลูก นะเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้อีกรอบหนึ่งเป็นการทบทวนในชั่วโมงหน้านะคะลูกนะเอาละค่ะชั่วโมงนี้นะเรามาดูกันนะคะที่เราเรียนไปแล้วเรื่องอะไรบ้าง อ้าวเด็กๆดูนะคะเนื้อหาของเราก็คือ greeting จำได้ไหมลูก greeting คือการทักทาย เนาะการกล่าวทักทายเป็นมารยาทที่ดีในการพบกันเนาะภาษาอังกฤษหรือว่าคนอังกฤษหรือว่าคนต่างชาติเนี่ย นะคะ เขาจะแบ่ง นะเวลาการกล่าวคำทักทายเนี่ยเป็น3ช่วงเวลานะคะลูกคือเช้ากลางวันแล้วก็เย็นนะคะตอนเช้าเขาจะบอกว่าอะไรคะ Good morning เนาะตอนบ่าย Good afternoon ตอนเย็น Good evening นะคะแล้วก็มีการทักทายนะ สำหรับคนที่เขาสนิทสนมกันนะไม่เป็นทางการ Hi นะคะใช้คำว่า Hi แต่ Hello มันจะเป็นคำที่สุภาพขึ้นมาหน่อยนึงนะคะคนที่ไม่สนิทสนมกันมากนักก็จะใช้คำว่า hello นะใครคนที่เราสนิทสนมชิดเชื้อกันนะคะก็อาจจะใช้คำว่า hi นะ อ้าวนะคะเด็กๆดูประโยคที่มีความหมายว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะในการกล่าวคำทักทาย เช่นอะไรคะลูก How are you today? How are you today? หรือ How are you today? ก็ได้นะคะคุณสบายดีไหม How's everything? คุณสบายดีไหม นะ Are you okay? คุณเป็นอย่างไรบ้าง What's up? คุณสบายดีไหมนะคะ นะอันนี้นะคะเป็นประโยคที่กล่าวคำทักทาย นะคะ มาดูพอกล่าวคำทักทายแล้วเราก็ทำไมคะลูก ถามความเป็นอยู่ and you แล้วคุณล่ะ How about you? แล้วคุณล่ะ Great เยี่ยม Very well ดีมาก I'm fine ฉันสบายดี โอเคก็ดีนะ นะคะ ทีนี้ นะเรื่องที่สองคือ goodbye คำอำลาใช่ไหมคะลูกการกล่าวคำอำลานี่พูดได้หลายแบบทั้งกล่าวคำอำลาเพื่อพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปแล้วก็กล่าวอวยพรได้เนาะ ดูนะคะ see you again แล้วพบกันใหม่ see you again tomorrow พรุ่งนี้เจอกัน see you again next time โอกาสหน้าเจอกัน see you later ไว้ค่อยพบกันนะ see you soon แล้วพบกันเร็วๆนี้ นะคะอันนี้เป็น goodbye หรืออาจจะเป็น have a nice day ขอให้มีความสุขนะวันนี้ขอให้มีความสุขนะ Have a nice holiday ขอให้มีความสุขในวันหยุด Have a nice weekend ขอให้มีความสุขในวันหยุดนี้ Have a good time ขอให้มีความสุขนะ Take care ดูแลตัวเองด้วย Good luck โชคดี Sweet dream ฝันดีนะ Sleep well นอนหลับให้สบายนะ Good night ราตรีสวัสดิ์ Goodbye ลาก่อน Bye ไปแล้วนะนะคะประโยคเหล่านี้เนาะที่เราทำไมคะจะพูดนะกล่าวคำอวยพรกันเนาะ มาดู เรื่องที่3นะคะการแนะนำตัวเองเนาะ introduce การแนะนำตัวเองเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเราทำไมคะลูก พบกันนะเราจะกล่าวคำทักทายกับผู้ที่เราสนทนาอาจจะเป็นการพบปะกันครั้งแรกหรือเป็นการแนะนำ นะในที่ประชุมนะที่เป็นทางการหรืออาจจะ พบกันนะระหว่างทางเราอาจจะแนะนำตัวเองได้นะคะ Let me introduce myself คือฉันขอแนะนำตัวเองนะคะ อันนี้พูดในที่เราทำไมคะอาจจะสนิทชิดเชื้อไม่เป็นทางการเนาะแต่ถ้าอยู่ในที่ประชุมหรือในห้องที่มันกว้างนะคะ มีคนอยู่ด้วยกันมากมายนะเราต้องใช้ว่า May I introduce myself จะเป็นคำแนะนำที่สุภาพนะคะ ขอแนะนำตัวเอง May I introduce myself นะคะ หรือจะอาจจะใช้คำว่า I like to introduce myself ฉันขอแนะนำตัวเองนะ อันนี้ถ้าเราพบกันนะในสองคนเราอาจจะ I like to introduce myself ได้นะคะ หรือเราจะแนะนำชื่อเรา My name is สุรชัยฉันชื่อสุรชัยครับ I am วนิดา ฉันชื่อวนิดาค่ะ Hello I'm Max สวัสดี ฉันชื่อแม็กนะคะ อันนี้เป็นการแนะนำ การกล่าวแนะนำนะคะเด็กๆมาดูนะคะลูก เดี๋ยวเราจะมาเฉลยแนวแบบทดสอบนะคะเด็กๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะลูกเตรียมเลยนะคะเอาละพร้อมหรือยังคะลูกพร้อมแล้วดูเลยนะคะเด็กๆมาดูข้อหนึ่งเลยนะคะลูก ข้อหนึ่งนะ เราจะถามว่าอะไรคะ จะถามว่าอะไร แล้ว B จะตอบ My name is Tony นะ A จะถามว่าอะไรคะ What is your name หรือ How old are you หรือ What are you นะต้องถามว่าอะไรคะลูก จึงจะตอบว่า My name is Tony ต้องบอกว่า What is your name เนาะต้องถามว่า What is your name มาดูข้อ2 What is your nickname? What is your nickname? B จะตอบว่าอะไรคะลูก What are you หรือ My hair is long หรือ My nickname is เต๋าถาม nickname ก็ต้องตอบ nickname ใช่ไหมคะลูกตอบว่าอะไรคะ My nickname is เต๋านะ A เขาบอกว่า What is your nickname ชื่อเล่นของเธอคืออะไรนะก็ต้องตอบว่า My nickname is เต๋า ดูนะคะเขาบอกว่า What is today? What is today? วันนี้วันอะไร It is a sun. Today is Tuesday. Yes, it is. จะตอบว่าอะไรคะ ถามวันก็ต้องตอบว่าวันนี้คือ Today is Tuesday. วันนี้คือวันอังคาร จะไปบอก it is a sun ได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะ มันคือพระอาทิตย์ หรือ yes it is ก็ไม่ใช่นะคะต้องตอบว่า today is Tuesday นะคะ Number four, how about you? How about you? มันหมายถึงอะไรคะ มันจะตรงกับข้อใดลูก ดีมาก ฉันสบายดี หรือแล้วคุณล่ะ คำตอบคือแล้วคุณล่ะ เห็นไหมคะลูก How about you? มันมีคำว่า how about you you ก็คือคุณนะ ประโยคที่มีคือคุณก็คือแล้วคุณล่ะนะคะ เวลาที่เราดูคำถามนะคะลูก เราจะต้องคิดนะ วิเคราะห์คำตอบก่อนนะคะต่อไป Are you okay? Are you okay? จะตอบข้อไหนลูก I'm fine หรือ I'm sorry หรือ goodbye เราต้องตอบว่า I'm fine. Are you okay? เธอเป็นไงคะ เป็นไง เป็นไงบ้าง I'm fine ฉันสบายดีนะคะต่อไป goodbye ใช้พูดเวลาใดลูก goodbye พบกัน สวัสดีหรือการอำลา goodbye ก็คือการอำลานะคะ ต่อไป number seven แล้วพบกันใหม่ คุณพูดอย่างไรคะแล้วพบกันใหม่ Sleep well. See you again. Good luck. คำตอบก็คือ see you again แล้วพบกันใหม่นะคะ See you again. Sleep well ได้ไหมคะลูก นอนหลับฝันดีได้ไหม หรือ good luck โชคดีได้ไหม ไม่ได้ แล้วพบกันใหม่คือ see you again.
อ้าว ต่อไปข้อ 8 A เขาบอกว่า my name is Touch B จะบอกว่าอะไรคะ Hi A เขาบอกว่าชื่อของฉันคือทัช B จะบอกว่า Hi อะไรคะลูก I'm Toto สวัสดี ฉันก็ชื่อโตโต้นะ My name is Touch. Hi, I'm Toto นะคะ ต่อไป Are you a student? Are you a student? Yes, I am. I am a nurse. I'm fine. คำตอบคือ Yes, I am. เธอเป็นนักเรียนใช่ไหมใช่ค่ะ ฉันเป็นนักเรียนเนาะ I am a nurse ฉันเป็นพยาบาลใช่ไหม ไม่ใช่ ฉันเป็นนางพยาบาล เขาไม่ได้ถามเลยว่าเธอเป็นอาชีพอะไรเนาะ I am fine ฉันสบายดี ก็ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ Are you a student? เธอเป็นนักเรียนใช่ไหม เขาถาม เราต้องบอกว่าอะไรคะลูก Yes, I am ต่อไป number 10 Thank you ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับเราจะบอกว่าอะไรคะลูก You're welcome ไม่เป็นไรค่ะ You're welcome เนาะต่อไป What color do you like? What color do you like? Color คืออะไรคะลูก สี ตอบว่าอะไรคะ I like red. I like red นะ ฉันชอบสีแดง ถามสี color เนาะไปตอบ English ได้ไหมตอบฟุตบอลได้ไหมคะนะ เราต้องตอบว่าอะไรลูก red คือ color คือสี สีแดง ต่อไปค่ะอ้าว How tall are you? How tall are you? Tall คืออะไรลูก ความสูงจะต้องตอบว่าอะไรคะ I'm 125 centimeters tall นะถาม tall ความสูงนะคะ จะไปบอก I am a student หรือ I am a good boy ก็ไม่ใช่นะ ถาม tall ก็ต้องตอบ tall ความสูงเนาะนะคะ ต่อไป Give me a pen please. Give me a pen please. Here you are. เราจะตอบว่าอะไรคะ เราจะต้องตอบว่าอะไรลูก Thank you. ให้ฉันยืมปากกาหน่อยได้ไหมคะ เอาสิ แล้วเป็นไงลูก Thank you บอกเขาให้ของเรา เราก็ต้องบอกอะไรคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ Thank you เนาะ ต่อไปค่ะ Are you a student อีก ไม่เป็นไร อันนี้ซ้ำกันเนาะ Are you a student ก็ต้องตอบว่า Yes I am นะ ต่อไป จะถามว่าอะไรคะ I live in Sattahip. I live in Sattahip ต้องถามว่าอะไรคะลูก Where do you live? What are you doing? หรือ What day is today? ต้องถามว่า Where do you live? เนาะ I live in Sattahip นะคะ ต่อไป What subject do you like? Subject คืออะไรคะลูก วิชาใช่ไหมคุณชอบวิชาอะไรคะ Tiger English Blue จะตอบว่าอะไรคะลูก Subject ก็ต้องตอบว่า English ภาษาอังกฤษค่ะ ชอบภาษาอังกฤษเนาะต่อไป Thank you เขาบอกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เราก็ต้องบอกว่าอะไรคะลูก I'm okay. I'm okay นะ ไม่เป็นไรค่ะ เขาขอบคุณเรา เราก็บอกว่า I'm okay เนาะต่อไป What animal do you like? What animal? Animal คืออะไรคะลูก คือสัตว์ใช่ไหมคะคุณชอบสัตว์อะไรอะ Doll bird football เป็นไงคะคำตอบคือ bird ชอบอะไรลูก นกนะคะ ต่อไป What are you? What are you? นะ I'm a student. Yes I am หรือ I'm 10 years old เห็นไหมคะคำตอบมันมีหลากหลายเนาะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องดูให้ดี เราจะตอบว่าอะไรคะลูก I am a student คือเกี่ยวข้องกับเราเนาะ What are you? เธอเป็นอะไร จะไปตอบว่าใช่ค่ะ หรือจะตอบว่าฉันอายุ 10 ปี ได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ What are you ก็คือ I'm a student นะ I'm a student ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ จะถามว่าอะไรคะลูก จึงจะตอบว่า it is an orange มันคือส้ม ต้องถามว่าอะไรคะ What are these หรือ what is this หรือ what's that ตอบ it is an orange ก็ต้องถามว่า what is this นะคะ What is this มันจึงจะตอบว่า it is an orange นะคะเอาละค่ะวันนี้เนาะเฉลยแนวแบบทดสอบแล้ว 20 ข้อนะคะ เด็กๆเก็บเอาไปไว้ดูนะคะลูกไว้ทบทวนดูนะคะ ก่อนสอบปลายภาคนะลูกเนาะเดี๋ยวชั่วโมงหน้าคุณครูก็จะมา เฉลยท้ายบทนะให้เด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะคะพบกันในชั่วโมงหน้านะคะลูก Goodbye.